BassPro Power หูฟังที่แนะนำโดยคุณไนท์ ภัทรภณนะครับผม เอ่อในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้ เกิดจากในส่วนของรายการเผือกมันแห้ว อี พี ที่สองนะครับที่เราไปเผือกสอบถามกับเพื่อนๆสมาชิกว่าใช้หูฟังอะไรกันแล้วคุณไนท์ได้ติดตามรายการหลังจากนั้นก็ส่งคลิปเสียง Messenger มาให้แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนี้อย่าไปทดลองตามนะของของเราเรารักเราหวงถึงแม้ว่าเขาบอกว่า หูฟังจะอึดถึกทนแค่ไหน ไม่ทดลองดีที่สุดแต่คุณไนท์เขาเขากล้าทดลองให้ดังนั้นคุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้อย่าไปทำตามนะครับลองไปฟังคลิปที่คุณไนท์ จะมาป้ายยาหูฟัง BassPro Power แล้วก็โยนลงน้ำ แล้วก็เคลี้ยงกันด้วยเหรออย่าไปทำตามนะน้องๆหนูๆถ้าเป็นของผมผมก็ไม่กล้าทำครับ
สวัสดีครับพี่หมอคอมวันนี้วันนี้ผม อ่า ผมเห็นในคลิปวิดีโอเนาะอ่าที่ อะไรเผือกแห้ว <laughs> ผมมีตัวหนึ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งผมใช้อยู่นะ นี่เป็นตัวที่เขาบอกว่าอึดอึดที่สุดนะ ในบรรดาของหูฟัง ตัวนี้ผมใช้ BassPro Power นะครับอ่า BassPro Power นะผมใช้มาประมาณ อ่าสองสามเดือนแล้วครับซื้อมา ก็ ผมลองอันนี้ผมลองดูนะ ผมจะลองให้ดูนะว่ามัน มันถึกแค่ไหน นี่ผม เดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ ขนาดแรกนะครับ กันน้ำครับผม เดี๋ยวผมจะโยนลงไปทั้งเคสเลยนะ นี่ ถ้าลองไปหยิบขึ้นมาดูนะครับนี่ เปียกเลยครับเปียกทั้งทั้งตัวเคสเลยนะครับ แต่ว่า ยังสามารถใช้ได้ปกติ นะครับแล้วก็ อีกอันนึง อีกอันนึงก็คือเครื่องแล้วไม่ไม่พังครับเครื่องยังไงก็ไม่พัง นี่เราปล่อยให้มันตกไปเลยก็ยังได้เนี่ยครับ เครื่องยังไงก็ไม่พังนี่ผมลองดูแล้วนี่ นี่ผมทดสอบให้ดูสดๆเลยนะครับนี่ ผมโยนยังไงมันก็ไม่พังครับผมซื้อมาในราคาอยู่ที่เก้าห้าร้อยกว่าบาท ผมผมน่าทึ่งมากตอนแรกผมไปดูใน TikTok ไปดูในอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออเขาบอกว่ามัน อึดจริงๆนะรถเหยียบก็ไม่พังรถเหยียบไม่พังมันมันไม่พังจริงเหรอผมก็ไป ไปหาดูครับ เขาก็เอารถเหยียบมั่งที่บางอันมันก็แตกบางอันมันก็ไม่ไม่พังนะบางอันก็ไม่พังกระโดดใส่เลยอ่ะ มันก็ไม่พังนะผมก็ใช้เนี่ย แล้วมันก็จะเป็นหนาๆอ่าตัวเคสนี่มีแบบเป็นมิดชิดนะครับมีความกันน้ำได้สูงเดี๋ยวผมจะลองเปิดมาดูนะว่ามันใช้ได้ไหมถ้ามันขึ้น ถ้ามันขึ้นว่า power on เนี่ยแสดงว่าใช้ได้นะ น่าใช่ครับ ใช้ได้อยู่เหมือนเดิมครับ ถ้าให้ผมจับเขวี้ยงลงพื้นเมื่อกี้ จับใส่ถังน้ำเนี่ย มันยังโอเคอยู่เลยครับ
ข้อแนะนำจากนายหมอคอมนะครับ โอ้มันถ้า คลิปนี้เป็นคลิปเสียงนะครับจาก Messenger ที่คุณไนท์ภัทรพล เอ่อทำการบันทึก และสาธิตในการทดทดสอบเมื่อกี้เนี่ย ซึ่ง ตามข้อแนะนำของนายหมอคอมแนะนำว่าเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้หรืออุปกรณ์ตัวไหนถึงแม้เขาบอกว่ามีคุณสมบัติ กันน้ำกันฝุ่น อึดกันกระแทกกันอะไรก็ตามกันกันกัน เออ อย่าไปทดลองอย่าไปทดลองทำแบบนี้นะ ถ้าเกิดมันเอ่อแจ็คพอตขึ้นมากับอุปกรณ์เราแล้วมัน มันจะเศร้าเนาะแต่คุณไนท์เองก็อยากที่จะมา สาธิตเพื่อให้รู้ว่าอุปกรณ์ที่ตัวเองใช้งานมาหลายเดือนเนี่ยมันอึดถึกทนจริงๆสมคำล่ำลือที่ใน TikTok บอกมา ซึ่ง คุณไนท์ก็ฝากลิงก์ TikTok มาใน Messenger ผมแล้วผมก็ขออนุญาตแปะไว้ตรงนี้ด้วย เอ่อเป็นติ๊กการซื้อของผ่าน TikTok เนาะราคาก็ห้าร้อยกว่าบาทนะครับผม ลองนำไปพิจารณาดูครับว่าเอ่อเหมาะกับท่านหรือไม่อย่างไรแต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นยังไม่ได้สอบถามเรื่องเสียงนะครับแต่ตัวนี้เขาเน้นเรื่องอึด ถึกทนลองหาข้อมูลไปค้นหาคำว่า BassPro Power ใน YouTube ลองไปดู พวก อินฟูหรือยูทูบเบอร์รีวิวเพิ่มเติมกันดูนะครับนี่เป็นข้อมูลจากเพื่อนท่านหนึ่งที่ ติดตามรายการเผือกมันแห้วแล้วฝากมาในการบอกว่าตัวนี้ผมใช้แล้วก็มันอึดมากเลยอืม ก็ เราเองก็นำข้อมูลข่าวสารมาบอกต่อกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ท่านเป็นคนตัดสินใจด้วยตนเอง โอ้ไม่กล้าลองกับเขาหรอกครับอย่าไป ทำร้ายของที่เราซื้อมากับมือเลยนะถึงแม้เขาจะอึดขนาดนี้ก็ตาม ผมเองที่เขาบอกว่ามือถือทนน้ำยังไม่ยังไม่กล้าเอามือถือลงน้ำสักทีไม่เอาอย่าอย่าไปทำนะอย่าไปทำอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ